เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin ดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของพื้นที่โจมตีนะครับผมหรือว่าพื้นที่ในการเข้าทำนะผมจังหวะที่เราจะจบสกอร์นะครับผมเราควรที่จะเล่นแบบไหนแล้วก็มองหาจังหวะแบบไหนนะครับในเรื่องของการจบสกอร์ให้มันเฉียบคมเนาะนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย พื้นที่มันน้อยนะครับผมอ่ะพื้นที่มันน้อยแล้วเราไม่มีโอกาสที่จะได้จบแบบง่ายๆนะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนั้นแล้วดูที่จังหวะนี้ครับโอ้โห เปิดมาก็ไปแบบแจกส้มให้เขาแล้วครับฝั่งเราตุลาม <laughs> อ่ะโดนไปก่อนครับออกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลูกนี้คู่แข่งเนี่ยได้แบบส้มหล่นนะครับผมก็เรียบร้อยครับไม่พลาดครับจูฮอนครับเปิดก่อนได้เปรียบครับจังหวะนี้
Sencillamente brillante. Siempre un paso por delante del resto, siempre más veloz,
อ่ะไม่เป็นไร ครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะหาจังหวะจาก
más astuto.
ลูก แบบไหนนะครับผม
Está jugando su partido desde antes que los demás.
อ่ะ เราต่อบอลกันก่อนครับอันดับแรกโอ้โหแล้วมารัวๆเลยครับจังหวะนี้ได้ซัดอีกทีหนึ่งโอ้โห ไม่วายครับกองหลังเล่นอะไรไม่รู้ครับดิเกียวายเลยครับจังหวะนี้
Todas formas.
ได้โวยเพื่อนไปก่อนเลยครับสาดยาวๆขึ้นมาครับจังหวะนี้ดิเกีย ก็ บางแมตช์นะครับผม เราอาจจะไม่มีพื้นที่ในการเข้าไปจบเลยเนาะนะครับผมแต่ว่าสำคัญเลยแล้วก็ก็คือต้องหาพื้นที่อ่ะเนาะนะครับผมกว่าที่เราจะจบสกอร์ได้เนี่ยคือเราต้องหาพื้นที่ว่ามีพื้นที่ว่างตรงไหนที่เราพอที่จะเข้าไปจบได้นะครับเดี๋ยวที่น่าจะ
Y se la
พยายามหาให้แล้วกันนะผมแล้วเพื่อนๆลองเอาไปยัดใส่ในทีมตัวเองแล้วกันนะครับว่าในแต่ละจังหวะในแต่ละพื้นที่พื้นที่ไม่เยอะพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับผมเราควรที่จะ เล่นประมาณไหนเนาะนะครับผมอ่ะจังหวะนี้คู่แข่งโยนบอลขึ้นมาเลยครับแต่ว่าเราตัดได้ครับเดี๋ยวเป็นบอลฝั่งเราบ้างครับสวนมาจังหวะนี้ไปที่เมสซี่เลยครับ เดี๋ยวดูที่จังหวะนี้ครับหนึ่งสองครับเนี่ยอย่างจังหวะนี้โรเชกี้พลิกบอลหนีคู่แข่งนะครับผมแล้วดูคู่แข่งครับมาดินี่เนี่ยจะวิ่งไปอีกทางหนึ่งนะครับจากนั้นใช้เมสซี่นะครับผมวิ่งมาอีกทางหนึ่งก็คือถ้าเขาจะประกบฝั่งขวานะครับให้เราพลิกมาซ้ายนะครับถ้าเขาจะประกบฝั่งซ้ายให้เราพลิกมาขวานะครับเพื่อที่จะยิงนั่นเองเนาะนะครับอันนี้เป็น เรื่องง่ายๆเลยที่หลายคนใช้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอามาเสริมให้นะครับเพื่อที่จะเป็น รูปแบบในการเข้าทำที่แบบ
Demostración de coraje.
เราพอที่จะมองเห็นช่องเล็กๆนะครับในการโจมตีคู่แข่งนะครับผมอาศัยในเรื่องของพื้นที่ไม่เยอะนะครับผม
Dispuestos a entregarse.
แล้วก็จะสามารถที่จะโจมตีได้แล้วก็เอาสกอร์คืนมาได้นั่นเองนะครับ แต่มาดูในแมตช์ก่อนครับจังหวะนี้เอโต้วิ่งจีมาเลยครับยัดมาให้กับโยนครับโยนครับโอ้โหคนนี้ก็เลี้ยงบอลดีครับแล้วได้ซัดลูกนี้โอ้โห ดีเกียเซฟไปครับ แล้วนี่มานี่มาปาดเข้ามาจังหวะนี้ลูก้าโมดิชสาดยาวๆออกมาอ่ะได้สวนไหมมาดูครับจังหวะนี้ออกมาทางโรจีครับแล้วเห็นเดอะบอยจังหวะนี้ล้ำหน้าไม่ล้ำอ่ะไม่ใช่เดอะบอยเป็น อ่ารูเบนิเก้ครับแต่ว่าจังหวะนี้เลือกที่จะหักเข้าในนะครับผมมันไม่มีพื้นที่มันมีตัวปิดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีตัวปิดก็อาจจะได้ลูกที่สองนะครับผมจังหวะนี้แล้วคู่แข่งแทงมาครับจังหวะนี้ลูเบนิเก้ลูเบนิเก้ลูกนี้โอ้โหไม่พลาดครับคมกริบเลยคู่แข่งออกนำไปอีกแล้วครับผมจังหวะนี้เป็น สองหนึ่ง ครับทุกคน มา บุกต่อครับการหาพื้นที่ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายถ้าเรามองไม่เห็นนะครับ อ่ะ มาครับจังหวะนี้ลองชิงดูก่อนครับ ยังเก็บบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้อ่ะเก็บได้ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ ไรกาดให้ออกมา นี่มา นี่มาโยนยาวๆตุรามเก็บ ลาโค หวดออกมาครับ แล้วให้มาที่ลูกาโมดิชเมสซี่ เมสซี่พลิกมาเดบรอยอ่ะอย่างจังหวะนี้ครับแตะเข้าไปด้านขวาหนึ่งจังหวะนะครับเพื่อที่จะให้มันหลุดตัวประกบนะครับจากนั้นเห็นลุมอยู่แล้วนะครับผมจังหวะนี้เลือกที่จะตัดปั่นเลยนะครับ แต่มุมมันไม่เยอะนะทุกคนจังหวะนี้แต่ให้เรามองเห็นว่า มีจังหวะไหนที่เราพอที่จะยิงได้เลยนะครับโดยที่อาศัยจังหวะเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องอาศัยจังหวะเยอะในการเข้าทำนะครับผมจะทำให้คู่แข่งเนี่ยประกบตัวยากนั่นเองนะครับถ้าเรามองเห็นว่าจังหวะนี้เราควรที่จะทำอะไรนะครับผมอ่ะเราต้องมองมาก่อนต่อเนื่องนะผมตั้งแต่จังหวะที่เดอะบอยรับบอลนะครับถ้าเป็นจังหวะที่จะจบเนาะนะครับอ่ะเราต้องอ่านเกมก่อนหนึ่งจังหวะด้วยนะครับผมว่า หนึ่งจังหวะนี้เราจะทำอะไรก่อนนั่นเองนะครับ อ่ะไปกันต่อครับ จังหวะนี้ฟิลิปลามได้บอลขึ้นมาทางฝั่งขวาครับ ขวาหรือซ้ายซ้ายสิ <laughs> แล้วแทงมาจังหวะนี้ไม่ผ่านตุลามครับชิงกันอาราโคออกบอลมา เข้ากลาง หนึ่งสองครับเมสซี่ลองจังหวะนี้ไม่ผ่านนะครับคริเอเลนี่ แต่เหมือนเขาจะอะไรยังไงหลุดไม่หลุดไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราต้องเอาสกอร์คืนให้ก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้สกอร์เราเสียเปรียบนะครับผม หลุดไหมอ่ะ อ่ะยังไม่หลุดนะครับผม จังหวะเมื่อสักครู่เหมือนเขาจะ delay ไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเราเอาสกอร์ไว้ก่อนนะทุกคนถ้าเจอแบบนี้ก็พยายามเอาสกอร์ไว้ก่อนนะครับถ้าเราตามหลังเนาะนอกจากว่าสกอร์จะขาดเราก็จะแบบไม่แย่งบอลกับเขานะครับผม แต่ว่าจังหวะนี้เราตามหลังเลยครับแล้วดูจังหวะนี้นี่ผมอาศัยจังหวะให้น้อยครับตัวไหนมีตัวประกบอย่าจ่ายไปนะครับจ่ายให้ตัวที่ว่างครับแล้วดึงเข้าพื้นที่ที่เราพอที่จะจบได้ครับจังหวะนี้เลือกที่จะ stunning นะทุกคน นะ พื้นที่พอมีนะครับแต่ว่าก็มีตัวประกบแต่เขาหลุดตำแหน่งไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้เขาเลือกที่จะเปิดพื้นที่ให้เดอะบอยนะครับผมอ่ะทุกจังหวะเลยนะครับถ้ามีการเปิดพื้นที่ให้กับฝั่งเรานะครับเราเลือกที่จะโจมตีทันทีนะทุกคน อย่าปล่อยให้โอกาสมันหลุดลอยนะครับคือถ้าเราปล่อยโอกาสให้หลุดลอยนะครับจังหวะนั้นจะเสียไปทันทีแล้วเราจะไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปจบเข้าไปทำนะครับผม แล้วเมื่อเราขึ้นนำได้นะครับเราต้องคึงเกมด้วยนะนะครับคึงเกมในที่นี้เราก็ ออกบอลไปเรื่อยๆตามจังหวะของเรานะครับอย่าให้บอลตายนะครับบอลตายในที่นี้ก็คือ เราต้องมีไอเดียในการเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมคืออย่าไปแบบ ไปชิงบอลคืนหลังอะไรกันแบบนั้นมันไม่โอเคนะครับผมเราต้องบุกต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ต้องมีรูปแบบในการบุกที่หลากหลายนะครับผม ใส่ เพิ่มเข้าไปในผมในไอเดียในการเล่นนะครับ แล้วก็จังหวะรับเนี่ยเรารับตามจังหวะเอานะครับผมอ่านเกมแหละนะครับผมว่าเขาถนัดขวายังไงเขาก็ไปขวานะครับผมน้อยมากที่จะไปซ้ายนะครับแต่เราก็ต้องคุมกองหลังให้ดีนะครับผมจังหวะเกมรับเนาะ อ่ะจังหวะนี้จะลองยิงเลยครับแต่ว่าเขาอ่านออกแล้วจังหวะนี้ อ่านออกแล้วไม่เป็นไรครับถ้าเรานำสกอร์นำแล้วเนี่ยผม เราก็เลือกที่จะ หาจังหวะใหม่นะครับผม มาจังหวะนี้เราโคเก็บได้คืนประตูไปครับปลอดภัยแล้วก็สาดยาวๆครับแบบนี้ อ่ะเลือกกดขี่รับไปด้วยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังมีเวลาครับแต่ว่าเราต้องเล่นด้วยความนิ่งและก็ความใจเย็นนะครับถ้าเราสกอร์นำแล้วนะนะครับพื้นที่ในการจบเนี่ยเพื่อนๆสามารถ เอาไปเสริมไอเดียเนาะบางคนเนี่ยจบสกอร์เก่งอยู่แล้วเนี่ยผมก็เอาไปเสริมแล้วกันนะครับผมว่าในแต่ละจังหวะนะครับพื้นที่ไม่เยอะพื้นที่ไม่มีเราควรที่จะเล่นประมาณไหนเนาะนะครับผมบางทีขึ้นดิวิชั่นที่สูงๆนะครับผม แทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้จบสกอร์ก็มีบางแมตช์เนาะนะครับเพราะว่าคู่แข่งเป็นคนที่ดักบอลเก่งนะครับผมอ่านเกมขาดอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีนะครับถ้าอยู่ใน แมตช์ที่มันตึงๆจริงๆนะครับผมว่า มันเล่นยากมากๆเนาะนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเจออ่อนๆน่ะนะครับช่องมีบานเบอร์นะครับผมมีบานเบอร์ให้เราได้แทงได้จ่ายนี่ผมถ้าแบบเจอคู่แข่งที่ไม่ได้แบบเก่งมากเนาะนะครับแต่ว่าถ้าเราเจอคู่แข่งที่แข็งปึ๊กอ่ะนะครับผมเราต้องหากลยุทธ์แล้วก็วิธีแล้วก็เทคนิคที่มันใช้แล้วมันได้ผลนะครับผมแม้ว่ามันจะเป็นเทคนิคง่ายๆก็ตามเนาะนะครับผมยังไงก็ลองเอาไปใช้งานดูแล้วกันนะครับผมอ่า รูปแบบการจบต่างๆเนาะ คู่แข่งมาซ้ายเราพลิกขวาคู่แข่งมาขวาเราพลิกซ้ายให้มัน ตรงข้ามทุกทุกจังหวะเนาะนะครับผมคู่แข่งก็จะสลัดบอลจากเราไม่ได้หรือว่าตามบอลจากเราไม่ได้นั่นเองเราก็จะมีโอกาสเนาะนะครับผมแล้วก็ถ้ามีพื้นที่นะครับจะแถวสองหรือว่าหน้ากรอบเขตโทษเราก็จบได้เลยนะทุกคนพยายามจบให้ได้รูปอ่าหลายๆรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงบอล stunning จากนอกกรอบนะครับหรือว่าเป็นการยิงตัดปั่นแทงทะลุช่องเข้าไปจบอะไรต่างๆเสริมเข้าไปนะครับพื้นที่ในการโจมตีมันก็อาจจะมีทั้งเยอะและก็ไม่เยอะนะครับในแต่ละแมตช์บางแมตช์เนาะก็ให้ทุกคนเอาไปเพิ่มเสริมเติมแต่งในทีมของตัวเองนะครับไม่ได้ประโยชน์มากก็น้อยละกันเนาะนะครับในรูปแบบการจบอันนี้ก็เจอกับอดีต สี่พันสามร้อยสอง นะทุกคนเราก็ผ่านมาได้นะครับด้วยเทคนิควิธีประมาณนี้ในการเล่นกับเขาสู้กับเขาเนาะโอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม